เลแม็กซ์ Extra Crunch กรอบแน่นกับแผ่นยักษ์ใหม่ มันสะใจทุกคำเลแม็กซ์ Extra Crunch ธรรมดาโลกไม่มัน
กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับ และนี่คือการแข่งขันในรอบ Survival Beta เหล่าเบต้าทั้ง สาม ทีมจะต้องแข่งขันกันเอง ผ่านโจทย์เพลงโจ๊ะครับ เราไปกันต่อครับ ทีมต่อไปที่จะขึ้นมาทำการแข่งขัน เชิญพบกันเลยครับกับทีมเบต้า เจ สาม ครับ โหโจ๊ะตั้งแต่ออกมาโดยเฉพาะ music เลย
ผมพร้อมมากครับ
พร้อมมากใช่ไหม
มันเป็นตัวผมอะ
อ๋อเหรอ นี่ โจ๊ะงี้มาแต่ไหนแต่ไร
ตั้งแต่เด็กแล้ว
เออมาพร้อมกับเพลงอะไรครับ
บั้งไฟบอยเอ้ย
เฮ้ย
บั้งไฟบอย
อ๋อ
บั้งไฟบอย
ไฟบอย
เป็นฝรั่งเล่นด้วยนะคำนี้
ฝรั่งเล่นด้วยนะใช่
เพลงนี้นี่มันแบบว่า inner ข้างในมัน เร่าร้อนมากๆ แล้วก็ยั่วยวนสุดๆเลย อยากจะดูเหมือนกันนะว่าแบบพอไปอยู่แบบโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็ผ่านการตีความของพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน รอดูเลยนะ
ถึงเวลาแล้วครับกับทีมเบต้า เจ สาม กับเพลง Fireboy
ตอนตีโจทย์ก็คือฟังเพลงปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันโจ๊ะมันมีดนตรีมันมีสามช่ามีกลองเลยรู้สึกว่ามันต้องโจ๊ะมากๆมันต้องมีความไทยบ้านเข้ามาบ้างผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตีออกมาแบบนั้น
ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าได้ดูโชว์นี้เนี่ยจะแบบฮะงงว่าแบบอันนี้คือ Fireboy จริงๆหรอเพราะแบบเราตีความเพลงแบบใหม่เกือบหมดเลยเราไม่ใช่เพลงแบบแบบว่าแซ่บๆเหมือนเดิมแล้วเป็น feel แบบโจ๊ะๆเลย
ผมอยากให้คนดูเห็นพวกเราในเพลง Fireboy นี้เป็นไอดอลบ้านทุ่งครับ
แต่จะบอกทีมอื่นว่าถ้าจะมาวัดความโจ๊ะกับทีมผมทีมผมไม่มีวันแพ้แน่นอน
อย่ามาเล่นกับไฟเพราะฉันไม่ได้ฉันกลัวที่ไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm a fire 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 boy หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้าย ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้เส I will show it to you tonight. Break it up, break it like a fire ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเลอ จงหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ โอเคอย่ามาเล่นกับไฟเพราะฉันไม่ได้ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy. ขอเสียงด้านซ้ายขอเสียงด้านขวา หมุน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  Break it up, break it like a fire. ชอบเข้ามาล้อมันเล่นมันทำให้ใจฉันเพ้อ หยุดเอาไว้อะเอาไว้อะมันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ แค่ไม่จะอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me. เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy. อย่ามาเล่นกับไฟ มันฮ้อนบ่ดีไอ้ยานมันบ่ปลอดภัย Just stay away from me. ไอ้ที่มันเล่นเล่นกับใจ ทั้งที่บ่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy. I'm fire, I'm fire.
เฮ้ยพี่โตเต้นเขา enjoy เขาต้อง enjoy แน่เลย
เขาลุกขึ้นเต้นเราก็แบบดีใจครับ ยิ่งเขายิ้มเราก็ดีใจมากครับ แบบไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน
โจ๊ะได้ใจจริง ๆ ในขณะที่ฝั่งนี้เป็นบอยแบนด์ฝั่งนั้นก็ดูจะไม่แพ้เขาเลยนะฮะเต้นสู้มากไม่ยอม
ไม่ยอมน้องๆครับ
เหมือน battle กันอยู่สองเวทีเนี่ยปอนว่าไงครับมันขนาดไหนปอน
จริงๆ ผมชอบตอนแรกนะครับ คืออย่างที่พี่ๆเขาบอกว่าเออเราไม่รู้ว่าเพลงเนี้ยน้องเขาจะทำออกมาแบบว่าให้มันดูโจะได้ยังไง แต่คือพอดูแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันสนุกมากเลยครับ และที่สำคัญผมชอบเนี่ยน้องผมเขียวนิกกี้ครับ ก็คือบอกเลยว่าดึงดูดมาก คือตั้งแต่ผมดูมาทุกรอบเนี่ยผมรู้สึกว่าน้องคือแบบว่าสะกดรอยตามผมได้แบบตลอดเลย
เนอะเออ มิกว่าไงฮะ
ผมชอบเพลงนี้มากเลยอะตอนแรกที่เขาบอกเพลง Fireboy อะเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นเพลงโจ๊ะได้ยังไงอะแต่ละคนที่แบบว่าเต้นออกมาเขาแบบ
เออ
inner เขาชัดมากเลยมันเห็นเลยว่าโจ๊ะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ตีโจทย์ได้แบบโจ๊ะจริงๆสุดยอดจริง
เอ อ เก่งทุกคน เก่งทุกคน น้ำตาลครับ อืมเต้นมันมากนะเมื่อกี้
สุดๆค่ะ อันนี้ต้องเตือนก่อนเลยว่า Alpha ระวังให้ดี
ว่า เออ
เขาแบบว่ามาเพื่อแบบพร้อมที่จะโค่น Alpha ลงเลย
โอ
ส้นุกมาก คือตอนที่เราเจอกันที่เทป special เราจะเห็นว่าน้องนิกกี้เนี่ยเป็นคนที่โจ๊ะอยู่แล้ว
เอ้ย
แต่ว่าอีก
เออ
สาม คนที่เหลือวันนี้บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ ดีใจด้วยค่ะ
เออ
ที่ที่น้องแบบพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นมาแบบนี้เยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณครับ ตัวแทนคนดูนะ มาฝั่งกรรมการกันบ้างดีกว่า พี่โต
ฮะ
คุณเต้นแบบว่าเสียอาการมากเลยทีเดียวพี่โต
ผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในเป็นการเรียบเรียงดนตรีที่แบบคิดไม่ถึงว่าเพลงนี้จะมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ที่ที่ชอบมากๆเสน่ห์ของโชว์นี้ก็คือมันมีความ contrast ไปอยู่บนความโจ๊ะด้วยตลอดเลยมันจะมี part อยู่ที่ตัดมาหล่อเริ่มมาหล่ออ่ะกลายเป็นโจ๊ะอ่ะตัดมาหล่ออีกแล้วเอาตัดมาโชว์ร้องอีกแล้วแต่ภายใต้นั้นมันยังมีความเป็นโจ๊ะอยู่ที่เด่นมาวันนี้ที่รู้สึกมีสองคนคนแรกเลยขอชม ชมน้องแชมป์ก่อน เออแชมป์
อืม แชมป์
วันนี้เซอร์ไพรส์ที่มากเลยแชมป์วันแรกที่เราเจอกันถึงวันนี้แชมป์แบบพัฒนาขึ้นเยอะมาก ร้องได้แข็งแรงมากร้องได้เต็มที่มากเต้นได้สุดมากเออเก่งมากครับ
ขอบคุณพี่โตมากครับที่ชมแชมป์แชมป์ก็จะ รักษามาตรฐานนี้เอาไว้ แล้วก็พัฒนาให้พี่โตอะชมแชมป์แบบยิ่งกว่านี้อีกครั้งหน้า
อีกคนนึงที่ชมนี่อีกคนนึงก็คือนิกกี้ครับ
เออ
นิกกี้นะ นิกกี้ดีมากร้องแข็งแรงเต้นแข็งแรงมากแล้วที่สำคัญรู้สึกว่า inner ของนิกกี้อ่ะมัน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  lead มันพาวงมาว่าเฮ้ยดูฉันผมว่าเป็นโจ๊ะที่สนุกและดูดีด้วยและดูเป็นไทยด้วยครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับพี่โตครับ
คือผมก็จะบอกว่านี่ผมได้อีกหนึ่งนิยามของคำว่าโจ๊ะขึ้นมาวันนี้ คือคำว่าเฮฮาครับ
เฮฮา
ใช่คือทำให้เราหัวเราะออกมากันได้อะเพราะเรานึกถึงคำว่าโจ๊ะแล้วก็เต้นโชว์เพื่อนแล้วก็แบบว่าเอ้ยเพื่อนหัวเราะเราหัวเราะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับโชว์นี้ทุกคนทำให้เรารู้สึกแบบนั้น เราหัวเราะกันออกมาเราหันมองกันแล้วเราเราชี้หน้ากันอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออมันมีความเป็นเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันสนุกสนานกับเพื่อนๆไปด้วยกัน
อืม
อันนี้ทำสำเร็จกับความว่าโจ๊ะสำหรับผมนะครับก็ขอชื่นชมในเรื่องนี้ แล้วก็ที่มันเป็น signature ของความโจ๊ะแบบไทยก็คือการเด้งเอวด้วยน้ำหนักจังหวะที่ไม่มีชาติไหนในโลกเข้าใจน้ำหนักนี้ได้
ทำยังไงเออ
ได้นะทำไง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 
โอ้ โหขอได้ไหมอะ
มาพี่แดนหน่อยเร็ว พูดไปแล้วไม่เห็นภาพ เออ
นี่แหละครับคือคือเอกลักษณ์ของ ของความเป็นไทย นิกกี้วันนี้ก็ เหมือนที่น้องๆบอกไปนะว่าเราสามารถสะกด คนดูให้ให้อยู่กับเราได้แล้วเราก็เป็นคนที่ hold stage ทั้งหมดที่ทำให้ทั้งซ้ายและขวาทุกคนลุกดิลุกจอยกันทำให้อารมณ์มันขับเคลื่อนไปตลอดเวลาจนจนจบโชว์ก็ขอชื่นชมทีมนี้ทั้งหมดเลยวันนี้ทำได้ดีมากนะครับครับ
ครับพี่แดน
ที่เขาบอกว่าสะกดสายตาได้ก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราตั้งใจเก็บรายละเอียดเรื่องแบบ feeling เรื่องหน้าตาเรื่องรายละเอียดมือเล็กๆน้อยๆเราตั้งใจเก็บมาเลยครับเพื่อให้ได้คำชมแบบนี้ณวันนี้
คือพอเป็นโจทย์โจ๊ะเป็นสามช่าไงครับ ความเป็นตัวเองมัน ออกมาเยอะมากทีนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะถูกจริตกับใครแล้วอะที่จะมองคนไหนนะครับเอออย่างอย่างผมเองไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามีใครที่โดดเด่นกว่าใคร มากเกินไปนะครับรู้สึกว่ามันยังกลมกล่อมอยู่ถ้าจะเพิ่มเติมก็คิดว่า ถ้ามันมี ตรงกลางอะที่แบบว่าทุกคนทำอะไรพร้อมกันแล้วค่อยแตกออกไปอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบน่าสนใจขึ้นเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เหมือนโตชอบแชมป์มากเลยอะวันนี้เป็นวันที่แชมป์ ไม่ได้ holding back อะไรไว้เลยอะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกดดันหรือเครียดอะไรอาจจะเป็นด้วยเพราะโจทย์มันผลักให้แชมป์เป็นตัวเองสุดๆผมรู้สึกว่าโชว์นี้มันทำให้เราได้เห็น detail ต่างๆของ น้องๆแต่ละคน อยู่ที่ว่าเรากลับไปดูแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ทำแล้วพี่เขาชอบว่ะอันนี้ทำแล้วคนดูเม้นว่ะ เราลองเน้นตรงนั้นดูดีไหมอะไรครับก็อยากจะฝากไว้แบบนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่แดมครับ อีกคนหนึ่งที่จอยมากเลยพี่ซานิ
คือ joy มากเพราะว่าสี่คนนี้เหมือนพาพี่ไปเที่ยวงานวัดเนาะ คืออันดับแรกเลยพอยืนอยู่สี่มุมพี่นี่ไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอกับอะไรอันแรกมาค่อยๆเปิดมาเจอแบบโน้ตประสานเสียงที่แบบเอ้า เฮ้ยอยู่ในแบบแก๊งบอยแบนด์สวยเว้ยเออเหมือนพี่ได้กินขนม ขนมสายไหมหวานๆโอ้โหกำลังหวานเลยกำลังดีเลยเฮ้ยมันพาไปดูอีกอย่างอื่นอีกแล้วว่ะอยู่ดีอย่ามาเล่นกับไฟแล้วเปิดเสื้อ มันตื่นเต้นมันแบบโอ้ยมันจะเปิดถึงไหนล่ะมันจะถึงคอไหมมันอะไรคือมันทำให้เราว้าวทุกช่วง ไปอีกไปเจออีกเจอตัวตลกอีกเจอโชว์ตลกเล่นอีกมีการเล่นหน้าเล่นตาอีกสุดท้ายมาจบที่เวทีหมอลำคือมันแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นคุณทำแต่หนูทำให้โชว์นี้มันมีมิติจากที่มันจะดูเป็นสามช่าแบบที่คนไทยเข้าใจง่ายแต่มันกลายเป็นสามช่าแบบที่คนคนไทยจะต้องดูจะต้องรอดูว่าเราจะได้ดูอะไรและอะไรไปจนจบค่ะวันนี้โชว์ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่แบบ yes ในที่สุดวันนี้มันก็มา
พอพี่ซานีเขาพูดแบบเราพาเขาไปเที่ยวงานวัดอะคือผมคิดละเราประสบความสำเร็จละในในชีวิตอะในชีวิตเลย
กรรมการทุกคน happy เราก็ happy ครับ
เราทำงานกันเต็มที่ครับทั้งร้องทั้งเต้นเพื่อให้ได้เป็นโชว์ณวันนี้ครับ
ช่วงหน้าพบกับโชว์สุดท้ายจากทีมเบต้า เจ สอง
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
ผลงานของพวกเขาจะเจาะโดนใจกรรมการหรือไม่รอติดตามสักครู่เดียว